ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ มาพบกับกล้องตัวใหม่ล่าสุดจาก Vstarcam นะครับ ตัวนี้ทางร้านเดิมร้าน NST Network สองศูนย์สองศูนย์ ส่งมาให้ทดสอบอีกแล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดจริงๆ ที่รองรับ WiFi ห้า กิก แล้วก็ สองจุดสี่ กิก มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ซี เอส ยี่สิบหก คิว นะครับ เป็นตัวเล็กนะ ตระกูล ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยเป็นตัวเล็กนะครับ เชื่อมต่อ WiFi ได้ มีความละเอียด ห้า เมกนะครับ Full เอช ดี นะครับ ตัวนี้มากกว่าเดิมหน่อยนะครับ แล้วก็ Two Way Talk สามารถโต้ตอบได้ มี Infrared Night Vision สามารถเชื่อมต่อ Cloud ได้ มี เอ ไอ Detect นะครับ แล้วก็คราวนี้จุดเด่นก็คือ Dual Band WiFi ก็คือรองรับคลื่น สองจุดสี่ แล้วก็คลื่น ห้า กิกนะครับ สุดท้ายสามารถที่จะหมุนซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ ครบนะ มาดูสินค้ากัน คลิปนี้จะขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาแนะนำไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ดูไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมก็จะค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดตามนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟอยู่ที่ ห้า โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับ เสียบไฟบ้านเราเป็นแบบ ยู เอส ขา สอง ขาคู่นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะมีขาแบบนี้นะครับ มาให้ด้วย เนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้หมุนกับตัวกล้อง ฝั่งนี้ติดกับผนังนะครับ ในกล่องจะมีสายแลนมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นกล้องภายในจะมีสายแลนมาให้ แล้วก็สุดท้ายตัวกล้องครับ อ๋อ มีอีกนิดนึง จะมีน็อตกับพุก มีที่จิ้มรีเซ็ตมาให้ด้วยนะครับ มีเพียงเท่านี้ ส่วนตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง อู้ น่ารักมาก ตัวเล็กๆนะครับ อ่า นี่เลย โอ้ สวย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 นะครับ ดูดีมาก เล็กกระทัดรัดจุ๋มจิ๋มเหมือน ซี ยี่สิบสอง เอส สมัยก่อนที่ผมรีวิวเอาไว้นะครับ มีคู่มือด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ อ่ะ แกะเลยแล้วกัน อ่า นี่นะครับ ดูนะ ตัวเลนส์เล็กๆนะครับ น่ารักมาก ตัวนี้เป็นเหมือนหูหุ่นยนต์ หูหุ่นยนต์ แล้วก็มีสติกเกอร์ ห้า เมก ด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นไฟสถานะนะครับ แล้วก็ไฟ ดี ซี ห้า โวลต์ เป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี เป็นพอร์ตแลนด้วยนะครับ ข้างล่าง ตัวนี้น่าจะเป็นเสียงอยู่ตรงนี้ เห็นลำโพงเล็กๆ แล้วก็ตัวนี้เป็น คิว อาร์ Code ซี เอส ยี่สิบหก คิว นะครับ โอ้ สวยดีนะครับ เล็กๆ เหมาะสำหรับวางไว้กับห้องนั่งเล่น หน้าโซฟา หน้าทีวี หรือไม่ก็โต๊ะทำงานนะครับ น่ารักดี เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อเลยนะครับ ก็เสียบอะแดปเตอร์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ตามนี้ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะเชื่อม WiFi ห้า กิกเลยนะครับ ไม่มีทดสอบ สองจุดสี่ นะ ขออนุญาตข้ามนะครับ เราเสียบไฟก่อนเลย เพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไป ตัวค่อนข้างน่ารักดีนะครับ จะมีด้านล่างซึ่งเป็นตัวนี้เป็นปุ่ม Reset นะครับ แล้วก็สามารถใส่ Memory Card ได้ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ
Recognition failed. Please resend.
โอเคนี่นะครับ ลองดูจะมีตัว WiFi ที่เขาเปิดขึ้นมาจากกล้องนะครับ ไอ พี ซี ตัวนี้เป็น เอ พี Mode นะ ก็ยืนยันว่ามี เอ พี Mode แต่ก็ไม่ใช้นะครับ ขอเชื่อมต่อตัว WiFi ตัวนี้เป็น Maxman ห้าสิบ ก็คือ ห้า กิกนะครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่แอป iPhone นะครับ ขอแอป Refresh สักครู่ อ่า ผมกดเครื่องหมายบวกนะ หลังจากนั้นก็สแกนนะครับ สแกนง่ายดี อ่า นี่นะครับ แล้วกดได้ยินตรงนี้นะครับ ต่อไปยังไม่เคยเชื่อมต่อใส่รหัสครับ รหัสก็เป็นตัวเดิม โอเค ถูกต้อง
Wireless is connecting. Please wait. Wireless connecting success.
โอเค เชื่อมแล้วนะครับ Connect Success แล้วรอสักครู่ อ่า ตัวนี้ก็โชว์ด้านล่าง คลิกเพื่อเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ลองสักหน่อยสิ อ่า จริงๆก็ได้แล้วล่ะ รหัสก็จะเป็น โอเค มาแล้วนะครับ มีขึ้นมาให้ใส่รหัส แต่จริงๆเขาควรจะได้แล้วนะ ก็โอเค เพิ่มแล้วนะครับ รหัสปกติก็ default จะเป็น แปด หก ตัว มาแล้วครับ อ่า โอเค มาแล้ว สามารถที่จะเลือก Super เอช ดี ได้ โอ้ ไม่มีธรรมดาเป็น Super เอช ดี เลยนะครับ เชื่อมต่อใหม่ สักครู่นะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดปรับเป็น Super เอช ดี จะมีการ Reboot หรือ Prepare ใหม่นะครับ สักครู่ โอเค มาแล้ว โอ้โห อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เป็น Super เอช ดี อยู่นะ หลังจากที่เชื่อมต่อ WiFi แล้วนะครับ ก็จะมีไฟสถานะเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ สามารถหมุนแนวรอบได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยครับ ตอนนี้หมุนมาทางนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกลับนะ จะหมุนค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ลองสังเกตดูตรงนี้ก็ได้ นี่หมุนกลับมา ประมาณนี้นะครับ ความเร็วไม่ได้มาก เหมาะสำหรับไว้ในอาคาร ไว้ห้องนอน อะไรตรงนี้นะครับ เสียงก็เบานะ ไม่ได้เสียงดังมาก ไม่มีแขกๆนะครับ เสียงเงียบมากๆเลย หมุนกลับด้านเนี่ยครับ เกือบจะสุดเลย ผมก็ตีประมาณ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนการหมุนแนวตั้งนะครับ ก็จะได้ด้านล่างลงไปอีกนิดนึงนะครับ ผมประเมินว่าน่าจะสักประมาณ หนึ่งร้อยสิบ องศานะ เนี่ยอันนี้ตรง เก้าสิบ นะครับ ด้านบนแนวดิ่งพอดีเป๊ะเลย เก้าสิบ องศา แต่ว่าเขาสามารถเลยลงไปมุมด้านล่างได้อีกสักประมาณ ยี่สิบ องศาแถวๆเนี้ยก็เลยประมาณ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ อันนี้คือแนวดิ่งนะ แนวดิ่งสุดเลยนะครับ เนี่ยลองดูเนี่ยมุมกล้องนะ ตรงเป๊ะเลย ในส่วนของอินฟราเรดนะครับ อินฟราเรดจะส่องออกมาเป็นสีแดง สอง ตัวนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ผ่านกล้องนะ จะเป็นแสงสีแดง สอง จุดนะครับ แต่ถ้าผ่านกล้องก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเปิดอินฟราเรดคุณจะเห็นเป็นสีขาวดำภาพชัดเป๊ะนะครับ สีค่อนข้างดีกว่าในที่ผ่านมา เนื่องจากว่าเข้าใจว่าอยู่ที่ระยะของกล้องด้วย เนื่องจากว่าเป็นกล้องภายในนะครับ แล้วอินฟราเรดมาแบบนี้ชัดแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างให้ภาพที่รายละเอียดคมชัดดี มาดูฟังก์ชันอื่นๆของกล้องตัวนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเช่นเดิมมีถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ มีพูดนะครับ โอเคเป็นยังไงบ้าง เสียงดังหรือเปล่า โอเค ค่อนข้างเบานะครับ น่ารักดี
ทำอะไรกันอยู่ โอเค
ในมุมของเสียงออกที่ตัวกล้องก็ทำได้ค่อนข้างโอเค แต่ว่าเสียงก็จะเป็นเสียงออกเล็กๆหน่อย ก็ไม่ดังมาก เหมาะกับภายในอยู่แล้วนะครับ เอาแค่คุยกันได้รู้เรื่องนะครับ ก็โอเค ไม่ได้มีจุดเด่นหรือจุดด้อยอะไรนะครับ แต่ถามว่าเอาไปใช้ภายนอกได้ไหม มันไม่ค่อยดังครับ คุยกันพอดีพอดีภายในนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆ ก็จะมีฟังก์ชันรับเสียงจากกล้องนะครับ โอเค
โอเค โอเค
ก็ประมาณนี้นะ ผมอยู่กับกล้องนะครับ เสียงก็จะสะท้อนนิดหน่อย แล้วก็มี preset สามารถให้หมุนซ้ายขวาอัตโนมัติขึ้นลงหรือไปตำแหน่งต่างๆ ขึ้นอยู่กับการตั้ง preset ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในมุมของการตั้งค่าสามารถเปลี่ยนชื่อได้ สามารถแชร์ได้ปกตินะครับ แล้วก็ในมุมของการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าสามารถเปิดปิดอินฟราเรดได้ แล้วก็ปรับตั้งแนวนอนได้ หันหัวกลับได้ ตั้งความสว่าง ตั้งรหัส ตั้งค่าระดับเสียงนะครับ เมื่อกี้เสียงสุดแล้วนะ ตามนี้นะครับ แล้วก็ถัดไป เอ ไอ อัจฉริยะนะครับ ตอนนี้ปิดอยู่ สามารถตั้งเป็นจับความเคลื่อนไหวหรือจับมนุษย์เคลื่อนไหวนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ตั้งค่าได้เหมือนกัน อันนี้ผมเคยแนะนำไปแล้ว ขออนุญาตข้ามนะครับ แล้วถัดไปไปดูที่เมนูอื่นนะครับ สามารถเชื่อม เอ็น วี อาร์ ได้ ตั้งรหัสผ่านได้ตรงนี้ แล้วก็ พื้นที่บนคลาวด์คุณก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับ เมนูถัดไปก็เป็นเรื่อง WiFi เขาสามารถที่จะสลับ WiFi ตรงนี้ได้นะครับ กดเชื่อม WiFi ใหม่แล้วก็ใส่รหัสนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆ สามารถทำได้เลย กรณีที่เราจะเชื่อมต่อ WiFi ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ถัดไป การตั้งค่าถ่ายวิดีโอครับ การตั้งค่าถ่ายวิดีโอก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ฟังก์ชันนี้หลังจากที่เราใส่การ์ดแล้วก็ Format แล้วก็เลือกโหมด สามารถบันทึกโหมดความเคลื่อนไหว หรือเป็นโหมดตลอดเวลา หรือจะเป็นโหมดกำหนดเวลาให้บันทึกจากจุดหนึ่งถึงเวลาเท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันปกติของกล้องภายในนะ แล้วก็ เฟิร์มแวร์ลองดูเฟิร์มแวร์หน่อย อ่า มีเฟิร์มแวร์อัปเดตครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามก่อนนะ เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงนะครับ หมดแล้วมีฟังก์ชันหลักๆเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของกล้องตัวนี้คืออันดับแรกเป็นกล้องภายในที่เป็น Super เอช ดี นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเองมาพร้อมกับ WiFi สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิก ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่า WiFi ห้า กิกเนี่ย ทำงานค่อนข้างเร็ว แต่ว่าก็จะต้องอยู่ใกล้ๆ เอ พี ใกล้ๆ Access Point นะครับ จะไม่ได้ไกลมาก ถ้าเกิดคุณอยู่ไกลๆ อยู่ผนังหลายชั้น อยู่นอกบ้านแนะนำเป็นคลื่น สองจุดสี่ นะครับ ให้ปรับเป็น สองจุดสี่ นะ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในบ้าน อยู่ใกล้ๆเราเตอร์ระยะสัก สิบ เมตร อย่างเงี้ยครับ ก็โอเค สามารถทำงานได้เร็วด้วยนะครับ กล้องรุ่นนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ ได้นะครับ ผมเชื่อมต่อกล้องด้วยสายแลนแล้ว แล้วก็ มี วางไว้มุมนี้เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ให้ดูตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือที่ผมโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ห่างจากกล้องประมาณ สาม เมตรเศษๆนะครับ ก็ชัดเจนดีตามนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างโดดเด่นของกล้อง WiFi ห้า กิกนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าใช้งานได้เร็วมากดูนะครับ อ่ะมาละเห็นไหมครับ ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะ นี่นะ ผมเวลาที่โหลดดูกล้องนะครับ ก็จะค่อนข้างช้าหน่อย อันเนี้ยช้านิดประมาณนิดนึงนะครับ แต่พอมาตัวนี้เนี่ยมาละนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเป็น WiFi ห้า กิก ตัวนี้ผมเชื่อมต่อ WiFi อยู่นะ เร็วมากๆนะครับ จุดเด่นๆเลยสำหรับ WiFi ห้า กิก ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะ WiFi ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นกล้องรุ่นใหม่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับกล้องภายในตัวเล็กๆน่ารัก แบบนี้มันเหมือน robot นะครับ ถ้าเกิดบ้านมีเด็กแนะนำแบบนี้ดีกว่า เด็กจะไม่กลัวนะครับ ส่วนลำโพงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้มีลำโพงตัวหนึ่งผมเข้าใจว่าลำโพงตัวแรกจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนมี ลำโพงอาจจะเป็น alert หรือเป็นเป็น alarm หรือประมาณนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเป็นลำโพงนะ แต่จริงๆแล้วเสียงออกด้านหลังเมื่อสักครู่นะครับ ค่อนข้างโอเค ก็ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้ WiFi ห้า กิก แล้วก็ตัว กล้องละเอียด ห้า เมกนะครับ วัสดุทรงสวยดูดีหรูนะครับ เป็นมันเงานะ แล้วก็ทำงานเงียบ ก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ ซี เอส ยี่สิบหก คิว นะครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะโอเคมากๆ กับเป็นกล้องรุ่นใหม่สำหรับใช้ในบ้านนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหากล้องอยู่นะครับ ผมก็แนะนำร้านนี้นะครับ ร้าน NST Network สองศูนย์สองศูนย์ ร้านนี้รับประกันกล้องทุกตัว หนึ่ง ปีนะครับ ทักแชทไปถามก่อนนะครับ แล้วก็คุยกับทางร้านค้าก่อนรวมถึงเงื่อนไขต่างๆ เงื่อนไขการรับประกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรืออยากได้ความช่วยเหลืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าเกิดสนใจก็ทักไปเลย เข้าลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิป ไปที่หน้าร้านไปดูคอมเมนต์ดูกระแสต่างๆนะครับ ดูว่าเขารับประกันยังไงบ้างนะครับ ค่อยสั่งซื้อ แล้วก็ถ้าเกิดติดปัญหาอะไรทางร้านมีทีมเทคนิคในการช่วยเหลือตลอดเวลานะครับ ก็ทักไปคุยได้สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำสินค้าดีๆ รุ่นใหม่ WiFi ห้า กิก รวมถึงกล้อง ห้า เมก มาฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ